ห้ามนะห้ามนะ
นี่ยังดีนะ ดีไม่เอาน้ำใส่ปากแล้วบ้วนปิ๊กแต่แต่นี้ตายแล้วให้ให้น้ำมนต์กัน
โอ้พี่พี่ปาแต่งตัวสวยด้วยลูกเอ้ยโอ้นี่
ปังปังปัง
เนี่ยหนู
ฮะ
เอาพลาสติกคลุมหัวก่อนดีกว่า
หนูหนูจัดหนูจัดหนักพี่ปาหน่อยลูกพี่ปาแต่งตัวสวยเหลือเกินลูก
กัน เหนียว กันเหนียว กันเหนียว
จัดหนักพี่ปาหน่อยลูกเอ้ย
ไปข้างนอกนะ
ไอ้นี่จะเปียกโทรศัพท์
จัดหนักพี่ปาหน่อยเออเอ้ย
นี่แหละหนูจะได้ไม่ต้อง
เอาโทษ เดี๋ยวพี่ระวังโดนโทรศัพท์พี่ปางโดนโทรศัพท์พี่ปางลูก
นี่
ลองโดนโทรศัพท์พี่ปางลูก
เดี๋ยวก่อนนะ ไปปิด
เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยใครโดนใครวะเนี่ยใครโดนใครวะเนี่ย เอ้ยเอ้ย
พี่อูปิดปลั๊กเองนะไปแล้ว
เดี๋ยวโทรศัพท์พี่ปางเปียกลูกระวังระวัง ลุงลุงไปตากล้องฮะ
นี่เล่นข้างนอกเดี๋ยวคอมเดี๋ยวคอมเปียกน้ำ
ตา ตา
นี่แน่
เดี๋ยวเขาเปียกลูกเดี๋ยวเขาเปียก
คอมเปียก
เดี๋ยวเขาเปียกครับเล่นในมันเลอะ
คอมเปียกเล่นนอกเราเล่นนอก
มันเลอะเล่นนอกพอ
โอ้โห แม่งแสดงว่าเสื้อนี่แม่งซับน้ำดีชิบหายเลยเนี่ย
ไอ้พวกแกตาเว้ยไอ้พวก